นายเพียรพันธ์สารีรัฐวิภาครองนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน กระทรวงพลังงานค่ะเปิดเผยนะคะว่าตัวเลขความชัดเจนจะต้องรอทางกกพ.ประกาศก่อนเพื่อไม่ให้เกิดการเข้าไปแทรกแซงการทำงานของทางกกพ.โดยยังต้องรอตัวเลขการทบทวนราคาของก๊าซก่อนว่ายืนยันว่าราคาของก๊าซนั้นอยู่ที่เท่าไหร่แต่ยืนยันว่าค่าไฟงวดใหม่จะไม่เกิน สี่บาทยี่สิบ สตางค์ต่อหน่วยเนื่องจากว่าที่ผ่านมาค่ะเขามีการรื้อการปรับโครงสร้างราคาพลังงานใหม่ทั้งหมดทำให้ภาพรวมของค่าไฟลดลง สี่สิบแปด สตางค์จากเดิมที่มีการประกาศเอาไว้ก่อนหน้านี้ สี่บาทหกสิบแปด สตางค์ต่อหน่วยนะคะนอกจากนี้ค่ะทางกระทรวงพลังงานกำลังวางแนวทางเพื่อเป็นการควบคุมราคาก๊าซเป็นปัญหาหลักที่ทำให้ราคาค่าไฟสูงขึ้นต้องย้ำว่าก๊าซนั้นถือว่าเป็นต้นทุนในการผลิตกระแสไฟ
ค่ะ
ดังนั้นถ้าก๊าซราคาปรับขึ้น
อืม
ค่าไฟก็มีแนวโน้มที่จะปรับราคาขึ้นเหมือนกันเช่นเดียวกับการบริหารจัดการราคาน้ำมันก็เหมือนกันค่ะหากดำเนินการได้ก็จะสามารถลดผลกระทบให้แก่ประชาชนที่ต้องเผชิญกับค่าไฟที่ผันผวนได้เช่นเดียวกันสำหรับค่าไฟในงวดที่สองของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายเพียรพันธ์ระบุว่าอันนี้มีสัญญาณที่ดีแล้วนะคะเพราะว่าแนวโน้มราคาก๊าซนั้นน่าจะทรงตัวแล้วเนื่องจากว่าได้รับรายงานว่าปริมาณก๊าซในอ่าวไทยได้ตามแผนที่มีการกำหนดเอาไว้ก็คือ แปดร้อย ล้านลูกบาศก์ฟุตต่อวันตั้งแต่เดือนเมษายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็จะทำให้ปริมาณของก๊าซในอ่าวไทยนั้นเพิ่มขึ้นและส่งผลทำให้ค่าไฟในระยะต่อไปอาจจะมีแนวโน้มที่ทรงตัวหรือไม่ก็อาจจะลดลงก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันต้องรอติดตามนะคะ
ค่ะ